ก่อนสร้างหลักเมืองเนี่ยมีการให้ไปตัดไม้ตามที่
องค์พ่อได้กำหนดให้ว่าให้ขึ้นไปเขาขุนพนมมีต้นตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งให้ไปตัดลงมาเพื่อจะทำเสาหลักเมือง
พอตัดไม้ออกมาแล้วมาแกะมาทำ
ครับ ครับ ครับ
มาเริ่มสร้างพระ
ครับ
พระเนี่ยสร้างด้วยเหตุผลอะไร ในทุกยุคทองของ จตุคามรามเทพเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันถึง fever ขนาดนั้น
ตอนช่วงปี 50 ที่พีคๆเนี่ยองค์ที่เป็นก้นครกตามประวัติเนี่ย ผมเคยไปบุก5 ล้าน
สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
พระแท้นะครับผมบอกให้เลยพลึบ
เราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุดแก่น
พระทุกองค์ที่ออกบัตรรับรองจากผม ผมมีราคารับซื้อให้
โทนบางแค โทนทองโทนทอง สุขกัน
ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพอทรงลงมาปุ๊บเนี่ย จู่ๆเนี่ยโกผ่องได้พูดขึ้นมาว่ากูรอพวกมึงมานานแล้ว ก็เลยถามผ่านร่างทรงมาว่าท่านคือใครโกผ่องก็เลยบอกว่าถ้าพวกมึงอยากรู้ให้ไปถามแม่นวล ผมไม่ได้เชื่อง่ายๆผมให้ทรงให้ดูแล้วผมลองจริงด้วย คือครั้งแรกนี่แกบอกว่าให้ไปขุดดวงเมืองก่อน
ไปขุดดวงเมือง
ที่โดนฝังไว้ตั้งแต่สมัยโบราณที่ท่าวัง
ท่าวัง
ครับ
ไปขุดดวงเมืองดวงเมืองอยู่ตรงแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
เขา
ไปขุดได้ไหม
เจอด้วยฮะ
ดวงเมืองเป็นยังไงครับ
อันนี้ผมไม่ทราบว่าตอนที่ลักษณะเขาไปขุด
มันมีข้อมูลไหมมันมีข้อมูลไหมดวงเมือง
ข้อมูลมาจากการเล่าสู่กันฟังเพราะสมัยก่อนไม่มีการถ่ายภาพ
อ๋อ แล้ว ลักษณะดวงเมืองมันเป็นยังไงไม่รู้
ไม่ทราบครับไม่รู้
อ๋ออาจจะเป็นแผ่นศิลาจารึกอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อขุดขึ้นมา
ขุดขึ้นมา
ที่ท่าวัง
ที่แถวท่าวังแล้วเอาไปทำพิธีเผาที่วัดชะเมา
ไปเผาที่วัดชะเมา
เผาที่วัดชะเมาแล้วก็ทำดวงเมืองใหม่ขึ้นมา
วัดชะเมานี่วัดเขาชะเมาปะ
ไม่วัดชะเมาก็อยู่แถวในเมือง
อ๋อวัดชะเมาเอาไปเผาที่วัดชะเมาอ่ะไปเผาเสร็จปุ๊บ
ใช่วัดชะเมาใช่ ก็ทำดวงเมืองใหม่ขึ้นมา
ทำดวงเมืองใหม่
ใช่
โดย
ก็โดยองค์พ่อนี่แหละเป็น
มาทำพิธีให้
กำหนดเลขลัคนาลงเลขลัคนาใหม่ทั้งหมดนะเพราะว่าตอนที่ทรงเนี่ย องค์พ่อได้บอกว่าดวงเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ
โดนสาปมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ
ซึ่งทำให้จังหวัดนี้เกิดเขาเรียกอะไรกาลียุคแล้วก็เรื่อง เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
ครับ
คือต้องเปลี่ยนดวงเมืองใหม่
ครับ
อันนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนดวงเมืองใหม่แล้วก็ พ่อก็ริเริ่มให้ทำศาลหลักเมืองใหม่ขึ้นมา
ให้ทำหลักเมือง
ให้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นมา
ก็เลยมาสร้างหลักเมืองปัจจุบัน
ก็เลยต้องสร้างหลักเมืองขึ้นมา
เขาบอกว่าก่อนสร้างหลักเมืองเนี่ยมีการให้ไปตัดไม้ตามทิศ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
องค์พ่อได้กำหนดให้ว่าให้ขึ้นไปเขาขุนพนม
เขาขุนพนม
มีต้นตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งให้ไปตัดลงมาเพื่อจะทำเสาหลักเมือง
รู้อย่างนั้นเลย
รู้เลยฮะแล้วคนที่ขึ้นนำคณะขึ้นไปตัดนี่ก็คือท่านขุนพันธ์
ท่านขุนพันธ์
ครับ
นำคณะขึ้นไปตัด
ขึ้นไปตัดแล้วขึ้นไปก็เจอต้นเดียวจริงๆต้นเดียวเลยฮะ
เขาบอกว่ายืนอยู่ต้นเดียวเลย ทั้งป่าเนี่ยมีตะเคียนอยู่ต้นเดียว
มีต้นเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราฟังแล้วมันเรื่องเหลือเชื่อนะ
เป็น
<laughs> นี่ก็เลยตัดลงมาคือตั้งแต่ ทรง28ใช่ไหมครับ 28 29แล้วมาทำพระหลักเมืองเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ 3ปี
ครับ มาสร้างหลักเมือง มาสร้างหลักเมือง
ครับ3ปีนี่คือวัตถุมงคลก่อน
หลักเมืองยังไม่ได้ทำ
หลักเมืองมาแกะเสร็จตอนเสาหลักเมืองเนี่ยมาแกะเสร็จตอนปี30แต่หลักเมืองจริงๆแล้วใช้เวลาสร้างรวมประมาณ12ปีถึงจะแล้วเสร็จ
เขาบอกว่าผมเคยฟังเขาบอกว่า พอตัดต้นตะเคียนแล้วก็เอาผ้าห่มมา
เอาผ้าที่เป็นผ้ายันที
ผ้ายัน่
เป็นผ้ายันเขาเรียกเป็นรูปพระธาตุนะครับแล้วเขียนว่าจันทรภานุ เอาขึ้นไปห่มลงมา
เขาบอกเอาไปห่มลงมา
ห่มลงมา
ไล่ผ้านั้นก็มาตอนมาแบ่งกัน
ไม่อันนั้นจะเป็นผืนใหญ่เลย
อ๋อ
แล้วก็จะมีผืนเล็กๆเขาเรียกผืนฝ่ามือฮะที่ทำมาไว้แจกในยุคนั้น
แจก อันนี้เป็นผ้าสีที่เขาบอกว่าไปผูกไปเผือกแล้วมันมาแบ่งกันอ่ะอันนั้นใช่เหมือนกันปะ
อันนั้นผมว่าน่าจะเป็นพวกเศษพยานแล้วเขามาตัดแล้วก็มาแบ่งกันเอง
อ๋อ
ตอนนั้นนะครับ
โอเคอ่ะโอเคพอตัดไม้ลงมาแล้วมาแกะมาทำ
ครับ ครับ ครับ
มาเริ่มสร้างพระ
ครับ
พระเนี่ยสร้างด้วยเหตุผลอะไร พระเครื่องชุดเนี้ย
คือทุกอย่างเป็นการดำริจาก
องค์พ่อ
องค์พ่อ ให้สร้างแม้กระทั่งรูปทรงของแบบพระหรือว่า
ให้ทำ แบบนี้เหรอ
พ่อเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด
เป็นคนออกแบบเอง
ผ่านร่างทรงทั้งหมด
ผ่านโกผ่อง
ครับ
เขาว่าตอนหลังท่านสรรเพชรท่านทรงไหม ท่านไม่ได้ส่ง
จริงๆท่านไม่ได้ส่งครับ
ท่านไม่ได้ส่งใช่ไหม
ครับท่านไม่ได้ส่ง
ก็ผ่านจากโกผ่อง
ผ่านจากโกพอง
ร่างทรงก็จะบอกว่าอ่ะเอารูปแบบแบบนี้
ใช่
หน้าตาเป็นแบบนี้
ครับคือทุกอย่างพ่อกำหนดคือเวลาพ่อกำหนดเนี่ยท่านจะเน้นเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
โหราศาสตร์เรื่องดวงดาว
อืม
แล้วก็เรื่องของพลังจักรวาล
อืม
ดินน้ำลมไฟ
เรื่องของธาตุ
ของธาตุทั้งสี่
อืม
คือมันเป็นอะไรที่แปลกไม่ใช่ว่าช่างมาออกแบบเองแล้วก็มาทำเอง
ผมว่าแบบสวยมากเลยอ่ะ
คือท่านกำหนดเองทั้งหมด
ท่านออกแบบเองทั้งหมด
ใช่ครับ
ทุกรุ่น
ผ่าน ยุคแรกๆครับ
ทุกรุ่นในยุคแรก
ใช่ครับแต่30เนี่ยชัดเจนเลย
ชัดเจน30 32อ่ะ
32นี่ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญปิดตาเนี่ยท่านเป็นคนกำหนดหรือยังไงแต่ยุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุคต้นอยู่
ต้นอยู่
ครับยุคที่องค์พ่อท่านลงมา
อ่ะ
ครับ
โอเค อันนี้คือประวัติคร่าวๆโอ้โหนี่แม่งไม่คร่าวครึ่งเรื่องแล้วนะครับตอนนี้พอเรารู้แล้วพี่เข้ามาในวงการยังไง
<laughs> ครับ
นะครับมารู้จักองค์พ่อจตุคามได้ไงมาเล่นได้ยังไงพี่นำองค์พ่อจตุคามเข้ามาสู่วงการยังไง
ครับ ครับ
และตอนนี้ มารู้เรื่องประวัติขององค์พ่อจตุคามแล้วเรื่องของการสร้างหลักเมืองแล้ว แล้วในยุคที่ องค์พ่อจตุคามเนี่ย พีคที่สุดเนี่ย ผมต้องบอกว่า ผมทันในยุคที่พีคที่สุด
ครับ
พีคที่สุดเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ49 50 51แล้ว 52นี่
ถูกต้องครับ
ปุ้งเลย
รูดใช่
52นี่ปุ้งไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในทุกยุคทองของ จตุคามรามเทพเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันถึง fever ขนาดนั้น
ผมว่าเกิดจาก ประสบการณ์ของคนบอกต่อ เพราะช่วงสังเกตดูว่าที่ตามที่ลูกค้าที่มาเช่ากับผมนะส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจ
ครับ นักธุรกิจ
ที่โดน ช่วงต้มยำกุ้ง
40
ประมาณ40แต่เชื่อไหมคุณอาจารย์โทนบางคนเนี่ยล้มเหลือจากศูนย์
ครับ
เข้ามานับถือองค์พ่อไม่นานขึ้นมาเต็มร้อยเขาก็แนะนำต่อเพื่อนต่อเพื่อน
เขาว่ามีนักธุรกิจคนหนึ่งเป็นผู้จัดสร้างพระจุดนี้ใช่ไหมครับ
ข้อมูลตรงนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าน่าจะเป็นการร่วมจิตร่วมใจกับชาวบ้านร่วม
ร่วมกันทำ อ๋อร่วมกันใช่ไหมแต่คนจัดสร้างโดยตรงไม่
ใช่ ไม่มีครับ
มีใช่ไหมแต่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยมีเจ้าของห้างดังคนหนึ่งในอดีตอะที่เขาบอกกันอะไปสร้างแล้วก็พ่อบอกให้ไปทำ
ครับไม่มี ครับ ครับ ครับอ๋อคุณสิริชัย
มีความเกี่ยวข้องใช่ไหม
มีความเกี่ยวข้องแต่ว่า ผมว่า ช่วงปี30เนี่ยไม่น่าจะใช่ของท่านสิริชัยเข้ามา
แต่ท่านมาไล่เก็บหรือว่าไล่สะสมหรือ
แต่ ครับ ที่ชัดเจนเลยนะฮะที่คุณสิริชัยเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นเจ้าภาพสร้างเหรียญปิดตาทองประการ
ครับ อ๋อเหรียญพังประการก็คือปี 32
ใช่ครับ ปี 32คือ30เนี่ยท่านก็คงเข้ามาบ้างแต่ว่าพระผงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการร่วมกับประชาชน
ร่วมกับคนในพื้นที่
นะร่วมกันพื้นที่ครับ
โอเค แล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นนะธุรกิจของมาบุญครองเนี่ยก็ค่อนข้างสั่นคลอน
ใช่ครับ
แล้วพอมาทำอันนี้เสร็จปุ๊บพ่อก็บอกให้เอาอะไรไปทำไปพลีไปทำพิธีนู่นนี่นั่น
ครับครับ
จนยุคหนึ่งเนี่ยโอ้โหมาบุญครองใครจะซื้อโทรศัพท์ต้องมาบุญครองนะ สมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ทุกตารางนิ้วของมาบุญครองมหาศาลเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
อันนี้เรื่องจริงฮะ
เขาบอกว่าธุรกิจของท่านเนี่ย
ครับ
โอ้โหเติบโตแบบเหลือเชื่อ
ครับ
สวนกระแสเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกจะทาง
อ๋อ
ทางคณะผู้จัดสร้างหลักเมืองเนี่ยจะเชิญโกผ่องขึ้นมาทำพิธีที่มาบุญครอง
มาบุญครองเลย
มานั่งทำที่มาบุญครองเลย
มาที่มาบุญครองเลยแสดงว่าพ่อมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ พอทำเสร็จเนี่ย พ่อท่านบอกว่าอีกไม่เกิน6 เดือน คนจะหลั่งไหลมาที่มาบุญครอง
เออเนี่ยแหละผมเคยได้ยินใช่ใช่
ท่านพูดไว้เลย
แล้วก็เปี้ยงป้างเลยนะ
ฮะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นมาบุญครองนี่ย่ำแย่แล้วนะตอนยุคแรกๆนี่แย่แล้วครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็เปี้ยงป้างเลย
ฮะ ครับส่วนใหญ่ถ้าพ่อแกพูดอะไรไว้เนี่ยสังเกตดูว่า
จะเป็นตามจริง
มันจะเป็นตามจริงที่ท่านพูด
เออเว้ย
ด้วยระยะเวลาที่ท่านประมาณไว้ให้
ท่านเคยบอกว่าเมืองนครจะมีคน มามหาศาล
ใช่ครับ
จะมีคนมาที่นี่มหาศาล
ครับ
เออแต่นครนี่ก็เป็นเมืองที่แปลกนะ ช่วง
ช่วงองค์พ่อ
ช่วงองค์พ่อนะโอ้โหคนหลั่งไหลพอยุคหมดยุคองค์พ่อก็เป็นยุคตะพานบุญ
ไอ้ไข่
นะ ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
มียุคมีโอ้ยมันมีพันบุญอีก
ครับ
มันมีพันบุญขั้นด้วยนะก่อนที่จะไปไข่อ่ะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ มีตลอดนะ
คือมันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาต่อเนื่อง
มันเนี่ยจะเป็นวนอย่างเงี้ยจะเป็นวนอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะครับก็ที่ผมบอกว่ามันจุดพลิกผันพี่บอกว่าส่วนมากลูกค้าพี่จะเป็นนักธุรกิจ
ครับ
เป็นนักธุรกิจแล้วใส่แล้วก็พอเอาไปใช้ไปบูชาแล้วธุรกิจจากศูนย์ขึ้นมาเป็น
ครับ
100%
ครับ
อันนี้คือความเชื่อ
ครับ
แต่ ความเชื่อทั้งหลายพอความเชื่อมันก่อเกิดศรัทธาศรัทธามันก่อเกิดปาฏิหาริย์
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่พี่บอกมาเนี่ย ผมเลยบอกว่าในปีที่เป็นพีคที่สุดเนี่ย พี่เคย ซื้อขายผ่านมือพระเครื่อง องค์พ่อจตุคามเนี่ย ผมอยากถามว่าพี่ซื้อขายมาแล้วเนี่ยผ่านมือนะที่ผ่านเคยผ่านมาแล้วเนี่ย
ครับ
กี่องค์
อืมถ้ารวม
รวมทุกอย่างเลยในชีวิตเลยที่เริ่มเล่นเลย
รวมทุกอย่างเลยนะฮะ ผมว่าน่าจะหลายพันองค์ถึงหมื่น
<laughs>
<laughs> ครับ
อะไร
ฮะ
ที่พี่คิดว่าหายากที่สุดขององค์พ่อจตุคาม
อืม คือหายากที่สุดเหรอฮะ
หายากที่สุดสำหรับพี่ว่าผ่านน้อยมาก แล้วก็โอ้โหตั้งแต่เล่นมาได้ องค์หนึ่งได้สององค์อะไรเงี้ย
อ๋อ
แสดงว่าหายาก
ครับก็มีพระผง
ครับผม
พระผงองค์
แว่น
แว่น
แว่นเล็กแว่นใหญ่
แว่นใหญ่ที่เป็นก้นครกมีแค่สององค์
แว่นใหญ่ สององค์
ซึ่งตอนนั้นทำมาแค่สององค์จริงๆ
เขาสร้างสององค์
สร้างสององค์
ถ้าจะผ่านสามองค์คงไม่ได้นะเพราะสร้างสององค์
นะฮะ สร้างสององค์
ผ่านมือพี่สององค์เลยไหม
ผ่านองค์เดียวครับผ่านองค์เดียวตอนนั้นองค์ละล้านกว่าบาท องค์ละล้านกว่า
สมัยนั้น
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้พี่
ตอนนี้ ผมว่า ราคาคือตอนนี้มันไปอยู่ในมือของคนที่เขาศรัทธา
เขาไม่ได้ขาย
เขาไม่ได้ขาย
มันไม่มีราคา
ใช่ครับส่วนองค์ที่สองเนี่ยอาจารย์โทนเชื่อไหมว่าตอนช่วงปี50ที่พีคๆเนี่ยองค์ที่เป็นก้นคกตามประวัติเนี่ย ผมเคยไปบุก5 ล้าน องค์
5 ล้าน
เขาไม่ขาย
ไม่ขาย
เขาบอกเขาไม่รู้จะเอาเงินมาทำอะไร
อืม
เขาก็เลยข้ามไปนะฮะ ส่วนเหรียญปิดตา
เหรียญพังพการ
เหรียญพังประการผมว่าก็คงเป็นเหรียญทองคำที่หายากที่สุด
ตอนที่พีคที่สุดพี่ขายไปเท่าไหร่
ตอนที่พีคสุดผมขายอยู่ล้านกว่า1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
ฮะ
แล้วผมอยากถามว่า เหรียญพังพการเนี่ย คือแว่นเล็กแว่นใหญ่เนี่ยไม่สามารถระบุจำนวนการสร้างได้
ใช่ครับ
พังพการเนี่ยทองคำสร้างเท่าไหร่พี่ ในความคิดของพี่
ในความคิดของผมผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ20ถึงไม่เกิน30 เหรียญ
ไม่ เกิน30เหรียญไอ้ที่บอก5เหรียญ7เหรียญ
ไม่เกิน30 เหรียญ ผมว่าคงมันไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่จริง นะ
ครับครับ
คนศรัทธาขนาดนั้นเนาะแล้วใครอ่ะ
ครับ
คุณสิริชัยเป็นผู้
ครับ ครับ
เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างให้
ครับ
โถแน่นอน
คืออย่างนี้ครับอาจารย์โทนผมเข้าใจว่าการทำเหรียญทองคำเนี่ยอาจจะไม่ได้ปั๊มมาทีเดียวครั้งเดียว
ครับ
เพราะว่าพระไม่ได้มีการเปิดจองจำหน่ายเหมือนสมัยนี้ถูกไหมฮะ
ใช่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 ไม่ได้ทำครั้งเดียวก็คือใครอยากจะได้ก็เอาไปทำเพิ่ม
ก็คือไม่ได้ทำครั้งเดียว ออกเงินค่าทองแล้วสั่งเอาอย่างเงี้ยคือไม่เหมือนยุคสมัยนี้
ถ้าพี่บอกงี้เนี่ย เวลาท่านเสกเนี่ย เสกพร้อมกันไหม
เสพพร้อมกันครับ
อ๋อก็คือเดี๋ยวจะกำหนดนะเดือนหน้าจะเสกมึงจะเอาไหมเอาก็ปั๊ม
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ปั๊มไม่ได้มีกำหนดไม่ได้มีแบบว่าระบุไว้8เหรียญ10เหรียญไม่ใช่ใครอยากได้ก็ปั๊ม
ครับ ครับ
โอเคหมดแล้วนะไม่มีใครเอาละขอแค่นั้นพอ
ใช่ ก็อย่างพระผงเนี่ยฮะอย่างพระผงสุริยันจันทรากับพุทธสิหิงค์เนี่ยอาจารย์โทนเชื่อไหมว่าเขาเริ่มกดตั้งแต่ปี29เขาใช้เวลากดเป็นปีอ่ะ ก็คืออย่างพระผงเนี่ยตามที่ผมรู้เนี่ยไม่ได้กดโรงงานไม่ได้กด
กดมือ
ที่ ใช้กดมือชาวบ้านช่วยกันกด
คอม้า
ใช่ครับ
คอม้า
ครับแล้วกดที่ไหนรู้ไหมฮะ ที่ข้างๆโรงพักนครศรีธรรมราช
กดข้างๆโรงพัก
กดข้างโรงพัก
กดไปเรื่อยๆ
กดไปเรื่อยๆก็คือตำรวจคนที่ออกจากเวรมาที่ว่างนะฮะก็นุ่งขาวห่มขาวไปนั่งกด
ตำรวจไปกด
ครับกดเสร็จก็ตากไว้ข้างๆรั้วโรงพักอ่ะ แล้วก็มารวบรวม แล้วมาเสกทีเดียว
ในปี 30
คือในปี30
อ๋อ
ซึ่งจำนวนเราถึงระบุไม่ได้ชัดเจนว่าแต่ละเนื้อเนี่ยสร้างมาเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนก็หยิบเนื้อนี้มาผสมแล้วก็กด มันก็เลยใช้คาดคะเนเอา
คำถามพี่ตั้งแต่พี่เล่นหลงองค์พ่อจตุคามมา
ครับ
องค์ที่พี่ซื้อแพงที่สุดและขายแพงที่สุดคือองค์ไหน
ผมซื้อสีหิงลูกกลมใหญ่ ที่เป็นสีหิงเนื้อแดง
ลูกกลมใหญ่
ที่เป็นเนื้อสีหิงเนื้อแดง
เนื้อสีหิงเนื้อสีแดง
ใช่ ตามประวัติคร่าวๆเนี่ยสร้างอยู่ไม่เกิน10 องค์
10 องค์
ผมซื้อสภาพไม่สวยนะ ผมซื้อล้านหนึ่ง
ซื้อล้าน
องค์ละล้าน
ล้านหนึ่ง
องค์ละล้านเดินมีคนนครเดินมาขายให้ที่หน้าร้าน
1 ล้าน
1 ล้านบาท
สีหิงเนื้อแดง
ใช่ครับ
เป็นเนื้อสีหิงแต่เป็นลูกกลมแบบนี้
ลูกกลมใหญ่
อ่ะ
นะ
โอเคแล้วองค์ซื้อแพงนั่นถือว่าซื้อแพงที่สุด
ซื้อแพงสุด
อ่ะในแล้วองค์ที่พี่ขายแพงที่สุดคืออะไร
องค์ที่ผมขายแพงสุดคือกลมเล็กปัดทอง องค์นั้นผมขายไป
องค์ไหน
องค์อยู่ในหนังสือนี่ฮะ
อ๋อนี่อย่าลืมผมลืมไปว่าหนังสือเล่มนี้พี่เป็นคนทำ
ด้านหลัง ใช่ครับ
ถูกไหม
ผมทำกับพี่แมวทุ่งสงฮะ
พี่แมวทุ่งสง
ใช่ครับ
หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากนะ
ครับ
เป็นหนังสือที่รวบรวมองค์พ่อจตุคามตั้งแต่ปี30ถึงปี49
ครับเล่มนี้ก็คือเล่มปีสุดท้ายที่เราได้ทำกันก็คือปี51
51แล้วก็หลังจาก51พอ52ก็เป็นกระแสดาวเป็นกระแสดาว
กระแสก็เริ่มแผ่วลงมาฮะ ก็ เลยหยุด
นะครับพูดแต่รวบรวมได้ดีมาก รวบรวมนี่มีประวัติแต่ประวัติไม่มาก
ฮะคร่าวๆ
คร่าว
เพราะว่าตอนนั้นใช้เวลาทำอยู
ๆเมื่อก่อน่เน้นรู
เน้นรูปอย่างเดียว
ปนะองค์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าแพงที่สุด
ครับ
องค์นี้เท่าไหร่พี่
ผมขายไป2.8 ล้าน
สมัยนั้น
ใช่ไหมนะ
โอ้โหแล้วสมัยนี้อะพี่
สมัยนี้ผมว่าราคาไม่น่าจะถึงราคานี้นะฮะเพราะว่า
น่าจะหย่อนลงมา
น่าจะหย่อนลงมา
แต่ว่าเจ้าของเขาคงไม่ขาย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้สนใจเรื่องราคา
เขาไม่ได้สนใจ
อ๋อ
คือจริงๆพระองค์นี้อาจารย์โทนเรียนอาจารย์โทนนิดนึงว่าเขาเคยให้ผมเนี่ย3.5 ล้าน
สวยมากเลยนะ
ครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ขาย
อืม
แล้วพอกระแสเริ่มดาวลงมาเนี่ยเขามาจีบผมองค์นี้นะ
อืม
เขาบอกพี่พระองค์นั้นยังอยู่ไหมผมบอกเอากระแสมันเริ่มลงแล้วนะ
อืม
เขาบอกไม่เป็นไรผมศรัทธาผมอยากได้
อืม
เขาบอกพี่ให้ผมเท่าไหร่
อืม
ผมก็นึกอยู่เขาบอกเอางี้พี่เอาไป3 ล้าน
อืม
เนี่ยผมบอกเอาอย่างนี้ผมขอ2.8 ล้านพอ
อืม
ครับ
ลดให้200,000
ลดให้อีก200,000
เห็นไหมนี่เซียนน้ำดีมีน้ำใจเห็นป่ะ
<laughs>
ผมถึงบอกว่าองค์นี้นี่เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ มีคุณภาพและใช้ผมก็ดูจากหนังสือเล่มนี้นะ
ครับ
อ่ะตอนนี้ผมมาถึงแล้วเรามาเข้าในช่วงวัตถุมงคล
ฮะ
ว่าวัตถุมงคลองค์พ่อจตุคามเนี่ย ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าแว่นอย่างเงี้ยถือว่าเป็นยอดนิยมเขาเรียกว่า popular ของเขาเลย
ครับ
นะครับเนื้อขาวเนื้อดำเนื้อแดงเนื้อไม้
เนื้อไม้ ครับ
อะไรใช่ไหมแต่ วันนี้โลกเปลี่ยน
ครับ
โลกเปลี่ยนโลกเล่นแบบนี้ เฮ้ยพี่นี่อะไรอ่ะ
ไม่มีคู่ อันนี้เป็นสีผึ้งครับสีผึ้งหลักเมือง
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะพี่
ก็คือถ้าเราต้อง
เราต้องมีคนรู้เหรองั้นผมเอาสีผึ้งอะไรมาใส่ก็ได้ป่ะ ตอนนี้อันนี้ผมบอกเลย รุ่นนี้น่าเก็บ ผมอยากได้ สักนิดนึงเป็นประสบการณ์จากตัวพี่ที่เป็นแบบ แม่งจำไม่ลืมเลยจากองค์พ่อที่พี่ว่าคิดว่าเนี่ยอันนี้องค์พ่อประทานมาให้
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม